สวัสดีครับ ผมบิวเมธัส เตชะธรรม
และผมเจียอมรเทพสอนเกลี้ยง
คุณกำลังอยู่ในรายการ
What's up Chiang Mai
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ก็อยู่กับพวกเราอีกแล้วนะครับ
ครับ
ผมบิว
ผมเจีย
อืม
อ่าอยู่ในรายการ What's up Chiang Mai กับพวกเราอีกแล้วนะครับผม
ก็หลังจาก อี พี ที่แล้วเนาะได้พูดคุยเกี่ยวกับเกาไมล้านนาที่เป็นคาเฟ่เนาะ ก็พวกเราก็ได้มีโอกาสไปเที่ยวคาเฟ่กันอืม
อืม ครับ
ก็เลยอยากจะมาแนะนำคาเฟ่ลึกลับที่หนึ่ง
อืม ซึ่งนั่นก็คือ
อันดาเพกาเนง
อืม แต่เดี๋ยวนะ เห็น อี พี ที่แล้วคุณบิวบอกว่าแค่อยากจะมาลองลองพูดแค่หนึ่ง อี พี ไม่ใช่เหรอ
ครับผมก็คุณชายก็ไม่ว่างเหมือนเดิม ก็เลย
อ๋อ
ได้โอกาสมาเก็บเกี่ยวประสบการณ์เพิ่มนั่นเอง
ไม่ได้มายึดไม่ได้แบบมาแทนที่คุณชัยไม่ใช่นะ
เอา ไม่ครับผมก็มาเก็บเกี่ยวประสบการณ์แล้วก็มาแทนคุณชายด้วย
อ่ะ งั้นเดี๋ยวก็ให้เด็กใหม่เขาพูดเยอะหน่อยนะครับ แล้วร้านนี้ตั้งอยู่ที่ไหนครับ
ก็ถ้าขับมาจากตัวเมืองเชียงใหม่นะครับ ก็พอมาถึงอำเภอสันป่าตองเนี่ย ก็จะเห็นร้านเกาไม้ล้านนาเนาะ ก็เลี้ยวซอยด้านข้างเกาไม้ล้านนาได้เลย
ครับ หรือง่ายกว่าก็คือเปิดเพจเอาเนาะ
อืม
เพจ Facebook เขาก็มีนะครับ
ครับผม ก็บรรยากาศภายในร้านนะครับผมก็จะให้ความรู้สึกร่มรื่น
อืม
เย็นสบาย ไม่เหมือนข้างนอกที่ร้อน
ก็ตอนนั้นนะครับพวกผมสองคนเนี่ยขับรถกันมาเนาะซ้อนรถกันมาก็ข้างนอกเนี่ยร้อนใช่ไหมแดดแรงๆแล้วก็แบบแสบผิวอะไรอย่างนี้
อืม
แต่พอเดินเข้าไปในร้านนะครับด้วยความที่แบบร้านเนี่ยก็แบบปลูกต้นไม้เยอะ มีต้นไม้เยอะนะครับ แล้วก็ทำให้เดินเข้าไปเนี่ยอากาศเย็นพวกผมแค่เดินเข้ามาเนี่ยก็หายเหนื่อยแล้วครับผม
อืม ครับผม
อืม แล้วก็การตกแต่งของร้านคาเฟ่ร้านนี้นะครับ ก็ยังแบบให้ความรู้สึกเหมือนแบบเหมือนมาบ้านเพื่อนเนาะ
อืม
อืม ให้ความรู้สึกแบบสบายแบบมาพูดคุยกับเพื่อนได้อะไรอย่างนี้
มาพูดคุยกับเจ้าของร้านเพราะเจ้าของร้านก็เป็นกันเอง
อืมมัน อืม อัธยาศัยดีนะครับ เก่งนะครับ แล้วก็ไม่ใช่แบบแค่มาซื้อแล้วก็แบบถ่ายรูปแป๊บๆกลับอะไรอย่างนี้ ให้แบบมานั่งเรื่อยๆอะไรอย่างนี้ เพราะบรรยากาศมันเย็นสบาย
มานั่งทำงาน
อ่า นั่งทำงานครับผม
ชิลๆ
อ่ะ แล้วก็ส่วนความเป็นมาของร้านคาเฟ่ร้านนี้นะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าคุณอ๊อกและก็คุณไผ่เนี่ยเป็นคนที่แบบว่าชื่นชอบในรสชาติของกาแฟเหมือนกัน
อืม
เออ แล้วก็ตัดสินใจที่ว่าจะมาเปิดร้านนี้ขึ้นมานะครับ
เพื่อเป็นธุรกิจครอบครัวเล็กๆเนาะ
อืม เพื่อเป็นธุรกิจครอบครัว แล้วก็คุณไผ่เนี่ยก็เป็นคนที่แบบว่าชอบทำขนมอยู่แล้วทำขนมอร่อยอยู่แล้วนะครับ
อืม
ก็เลยเปิดร้านนี้ขึ้นมา
เป็นร้านอันดาเพกา
อืม แล้วก็การตกแต่งนะครับได้มาจากคุณอ๊อกเนาะที่แบบว่าชอบเรื่องของไม้ใบอยู่แล้วนะครับก็เลยตัดสินใจว่าเออจะแบบเปิดร้านคาเฟ่อะแล้วก็แบบมีการตกแต่งด้วยไม้ใบให้มันดูสวยงามร่มรื่นอะไรอย่างนี้
อืม แล้วไม้ใบคืออะไรเหรอครับ
ไม้ใบนะครับก็คือเป็นการเรียกพันไม้นะที่เป็นประเภทของไม้ประดับ ซึ่งแบ่งเป็นสองประเภทด้วยกันนั่นก็คือไม้ดอก ไม้ดอกเนี่ยก็เป็นเป็นพันไม้นะครับที่ส่วนของดอกเนี่ยมีความโดดเด่นสวยงามมากกว่าตัวของต้นและก็ใบ ส่วนไม้ใบนะก็คือเป็นพันไม้ที่ตัวของใบเนี่ยโดดเด่นแล้วก็มีลวดลายสวยงามมากกว่าตัวของดอก
อ่ะที่ผมเห็นช่วงนี้เนาะที่ไม้ใบมันฮิตฮิตอะทำไมมันถึงฮิตล่ะครับ
อ่าที่คุณวิวเห็นว่าช่วงนี้เขาฮิตกันนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขาก็ฮิตกันอยู่แล้วแหละ แต่เป็นแบบเฉพาะกลุ่มเนาะ และพอเกิดเหตุโควิดขึ้นมาเนี่ย
อืม
คนก็อยู่บ้าน คนเริ่มที่แบบไม่มีไงไม่มีอะไรทำไง
อืม
ก็เลยแบบหันมาดูแลต้นไม้อะไรอย่างนี้ แล้วก็ศึกษาเกี่ยวกับไม้ใบมากขึ้น ก็ทำให้แบบได้รับความนิยมมากขึ้น และบวกกับความสวยงามของมันด้วยไง
อ๋อ ก็นะครับหลังจากนั้นพวกเราก็ได้มีโอกาสเดินไปชมโรงเพาะปลูก
อืม
ไม้ด่างนั่นเอง
ครับผม
อ่ะคุณผู้ฟังก็อาจจะยังไม่รู้เนาะว่าไม้ด่างคืออะไรไม้ด่างนะครับก็เป็นความผิดปกติของตัวต้นไม้ต้นนั้นเองคล้ายๆคนเผือกช้างเผือกนี่แหละครับ
ที่แบบปกติก็เป็นสีธรรมดาเป็นคนทั่วไป แต่ว่าเผือกก็เป็นอาการที่ทำให้แบบเกิดสีขาวอะไรอย่างงี้เหรอ
อืม ใช่ครับผมก็จะมีหลายสีก็จะมีสีขาวสีแดงสีดำ
อ๋อในการด่างของต้นไม้ใช่ไหมครับ
อืม
ครับผม
ก็พอพวกเราได้เดินไปนะครับก็มีต้นไม้หลากหลายชนิดไม่ว่าจะเป็นมอนสเตอร่า
อืม
พลูด่างใบหน้าวัวเยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับ
แล้วที่พวกเราไปเดินดูมาทั้งหมดเนี่ยอันไหนแพงที่สุดอะครับ
ก็คงจะเป็นมอนสเตอร่าแหละครับราคาก็ใบละประมาณน่าจะหมื่นสองหมื่นนั่นแหละครับ
ครับแล้วถ้าเกิดต้นนั้นเนี่ยมีหลายใบเนี่ยจะขายเท่าไหร่เหรอครับ
อืมก็แล้วแต่ตามใบเลยครับเพราะว่าแต่ละใบเนี่ยด่างก็ไม่เหมือนกันเหมือนงานศิลปะอะครับที่เวลาวาดอะก็จะวาดได้ครั้งหนึ่ง
อ๋อจะบอกว่าแต่ละใบเนี่ยมันลายไม่เหมือนกัน
อืม แล้วก็ราคาก็จะแตกต่างกันตามผู้ที่สนใจอยากได้มันอ่ะเรากลับมาในส่วนของคาเฟ่กันดีกว่า
ครับ
ก็ขนมของคาเฟ่เนี่ยก็จะเป็นขนมตามฤดูกาล
อืม
อย่างเช่นฤดูนี้มีมะม่วงเยอะก็จะเป็นข้าวเหนียวมะม่วง
เป็นเมนูจากมะม่วง
อืมใช่ครับผม
อืมแล้วถ้าเกิดช่วงไหนมีเอ่อทุเรียนเนี่ยเขาก็จะมีเมนูที่ทำมาจากทุเรียนครับผม
แล้วพวกเราก็ได้ลองชิมขนมอันนึงนั่นก็คือบราวนี่นูเทลล่า peanut butter นั่นเองรสชาติก็จะมีออกหวานๆมันๆมีเค็มของเนยถั่วนิดนึง
ความหวานเนี่ยก็ได้มาจากนูเทลล่าเนาะ
อืม
แล้วก็เนยถั่วแล้วก็เพิ่มความแบบความนัวความหอมจากบราวนี่เข้าไปอีกบอกเลยว่าอร่อยมากครับผมหลังจากนั้นพวกผมก็ได้ลองสั่งกาแฟนะครับของร้านนี้นะครับปกติเนี่ยก็ไม่เคยกินกาแฟแบบนี้หรอกครับเขาเรียกว่ากาแฟอะไรนะ
กาแฟคั่วอ่อนนั่นเอง
อ่าปกติเนี่ยพวกผมก็กินแค่แบบ
เป็นซอง
อ่าเป็นซองเอามาชงน้ำร้อนกินอะไรอย่างนี้
อืมเป็นกับ กาแฟคั่วเข้ม
ครับแต่ว่าเป็นครั้งแรกเนาะเปิดประสบการณ์เลยแบบลองชิมกาแฟคั่วอ่อนแล้วแบบมันให้ความรู้สึกสดชื่นให้ความรู้สึกแบบ
อืม
fresh มากกว่า
ไม่เหมือนกาแฟคั่วเข้มเนาะที่จะทำให้ รู้สึกขมเข้ม
ครับ อืม เรียกว่าเป็นประสบการณ์เนาะที่ได้ลองชิม
อืมกา
กาแฟโคอ่อน
กาแฟคั่วอ่อน อืม
ครั้งหน้าก็ไปก็จะสั่งอีกนะครับชอบชอบ
ครับผม ก็สุดท้ายนี้นะครับ ก็ร้านนันดาเพกา ก็เป็นร้านที่ผู้ผมอยากแนะนำให้คุณผู้ฟังได้มา
อืมได้มาเยี่ยมชมได้มาดูบรรยากาศโดยรอบมานั่งคาเฟ่จิบกาแฟชิวๆแล้วยังมี
แมวด้วย
อ่า
แถมน้องอันดายังน่ารักอีกด้วย
อืมก็เรียกว่าทรงผมนี้ผมชอบมากเลยนะครับ ต้องไปดูนะครับในแฟนเพจนะครับมีแต่รูปน้องอันดานะครับผม
ครับผม
แล้วก็ฝากไปติดตามแฟนเพจนะครับของร้านอันดาเพกาด้วยนะครับผมสำหรับ อี พี นี้นะครับพวกผมก็ขอตัวไปเตรียมสอบกันก่อนเนาะ
ก็ช่วงนี้ก็งานยุ่งๆ มีแต่งานค้าง
ครับมีหลายงานเหลือเกินแต่ว่ายังแวะมาทำพอดแคสต์ให้คุณผู้ฟังเนี่ยได้ฟังกันนะครับผม
ครับ ก็ขอตัวลากันไปก่อนครับผม
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ